รู้เรื่องนะส่งตัวเองเรียนเอง
ส่งตัวเองแต่เด็กเลย
เอา
เนอะ
แม่บอกว่าจะมาหาเงินซื้อนมเองเลย
นมเปรี้ยวมากินดูจะขวดดูนะเอามาแม่ เอานมเปรี้ยวก็หลอดมาไม่คนกินเลยหิวนี่
มันก็วิ่งมา <laughs> มันก็วิ่งมาจริงๆ
นมเปรี้ยวไม่กินน้อย
ตาแป๋วเลยไม่ง่วงเลยวันนี้ได้นอนเวรแล้ว
นมเปรี้ยวกินน้อย หลอดนี่บ่
แน่
บ่มันอันนี้มาเหรอ
มองไม่กระพริบเลย
อันนี้มันเอาไว้ลูกเท่านะเอาไปเก็บไว้ที่เหลือนะ
กินอยู่ว่านมอันนี้นะมันกินนมอยู่
กิน
เอา
กิน
นี่ชุบชุบ
หวานเจี๊ยบ
นี่
เออเอาขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะ
ทุจ้า
อะไรโตไวๆกินนมเยอะๆนมเยอะๆนั่นไงโอ้ยหิว
ทูจ้าเร็ว
อื
น้ำเว้ย
ม
หิวน้ำหิวน้ำกินเยอะๆเยอะๆ เป็นหิวน้ำเว้ย แอดมินหิวน้ำ
ๆค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ความน่า
โอ้
แอดมินหิวน้ำ
รักของน้องเอ็ดมินนะคะกับลุงพลนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยหลายหิวน้ำเลยนะ
เร็ว
หิวน้ำอ่ะโอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลย
ถ้าว่าเพนเลยว่าคือกันทอดเอาเพนเลยว่าเงิน
เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลย
ได้เงินร้อย มือเลย
เออนั่นละหลายมือมันก็
เก่งจังเลย
ให้อีกคลิปหนึ่ง
ที่งานแล้วมันไม่ได้เอามา
เก่งจังเลย
สี่งาน 1,200
ถ้าว่าเพนเลยว่าพักไข่ของเราพักไข่
ตาแป๋วเลย
ค่าไข่พร้อม
โอ้ดูดยาวๆเลยอ่ะ
150ค่าใช้จ่ายพร้อมพระเจ้าเมื่อแล้ว
หิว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 
หิวน้ำแล้วนี่
นั้นไม้แล้วคือตีสัง
ก็แห้งเนาะ
อืม
ตอนนี้นะตอนนี้นะย่างมันกระเราเออว่าเขาไม่อาทิตย์มือแต่ว่าเอาไม่ดีแน่ตอนนี้ก็ออกจากเพราะมันดึกลงมาถึงแล้ว
ลำส่งตัวเองเรียนมา ลำหานมเองมาค่านมเองมา
300 3 8 6
กินเยอะ
7 8 9 11 12 13
พอยัง
13 50
พอแล้วเฮ้ยยังอยู่ด้วยนี่ยังอยู่ ยังอยู่
13 50
ยังอยู่
กันต้องกันยอดสองกันยอด200นะ
ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
ลบ200 1,500 100เอ้ยไม่ใช่1,150
หมดแล้วโอ้เก่งจังเลยไป หมดเลยเว้ย หมดเลยเว้ย หมดเลย โอ้ยนมเม็ดยังไม่หมด
โรงเรียนยังไม่หมด
นมเม็ดยังเคี้ยวอยู่เต็มปากอยู่เลยเคี้ยว
1,100
เอาเนี่ยละเอาเนี่ยละ
ปุ๊บปุ๊บเลย
เอาไปยอดเอายอดตู้ลูก
อืม อืม อาเซียนมัน
เคี้ยวเลย เคี้ยวเลย
อืม
เคี้ยวเลย
นี่ครับบรรยากาศตอน เย็นนะครับผม เมื่อกี้ก็ อัปเดตนะครับอัปเดตแอดมินนะครับแอดมินก็นั่งเล่นกับ ลุงพลนะครับอยู่หน้าบ้านนะครับ เอ้ยไม่ใช่หน้าบ้านอยู่หน้าร้านกาแฟนะครับหน้าร้านกาแฟ นี่บรรยากาศสดๆล่าสุดที่ นาลุงพลนะครับ ค่ำแล้วนะครับตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วนะครับทุ่มครึ่งละ บรรยากาศ ที่ รอบลานนะครับรอบลานองค์ปู่ปาริจิตนี่สวยงามนะไฟออก ไฟโซลาร์เซลล์ ศาลปู่ย่านะครับ แล้วก็ศาลพระพรหม วิวกันวิว บรรยากาศตอนเย็นนะครับผมเดี๋ยวพาเดินชมรอบ ลานด้านบนนะครับองค์ปู่ปาริจิตนะครับผม นี่ไฟส่องสว่าง โอ้ต้องช่วงมาอยู่แรกๆนี่มืดตึ๊บนะพ่อแม่พี่น้อง มืดตึ๊บไม่มีไฟเลยนะครับ ไม่มีไฟเลย แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ก็ เป็นการพัฒนานะครับ พัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับทุกอย่าง มีไฟส่องสว่าง มี Wi-Fi เจริญนะครับเจริญขึ้นเรื่อยๆนะครับพื้นที่ตรงนี้ บรรยากาศ สดๆ ที่ลานปูนะครับ สวยงามนะครับยามค่ำคืนนี่เป็นสีสะท้อนกับแสงไฟนะครับสีองค์ปู่นะครับเป็นสีเหลืองอร่ามนะครับสีทองเหลืองอร่าม ยุงก็เริ่มมานะครับผมรอบดึกเป็นเรื่องปกตินะครับ ยุงก็จะเยอะหน่อยนะแถวนี้
เออแม่นความเส้นเป็น เธอได้ก็เป็น
องค์ปู่ปาริจิตด้วยแรงศรัทธา FC ทั่วโลกครับ
ซื้อของกิน ของสด
ก็จะเงียบๆนะครับ ช่วงกลางคืน เพราะว่าก็พี่น้องเราก็เข้าบ้าน ทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวเข้าครัวนะครับ จ่าอาร์ต เดิน survey นะครับจ่าอาร์ต
เดินตรวจครับ
ตรวจการ สายตรวจ โอ้ห่อนได้มาเนี่ย เอามากเลยวันนี้อบอ้าวมากเลย
ขนาดปูยังฮ้อนเนาะ
โอ้ยลองเบิ่งละ รับแดดเบิดมือ
เอาบานนี้ฝนต้องตกแล้วล่ะปู ฮ้อนโพด
เบิดฝนแล้วไม่มีฝนละ ไม่พยากรณ์มาเลย นี่ครับอัปเดตล่าสุด
เออเห็นเรื่อง
ตอน 1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่ม
เออก็โอนเงินเฮา
ก็ลุงก็ ยกลังอะไรไม่รู้ไปเมื่อกี้
เออหนัง XL
เตรียมเดินเข้าบ้านพักนะครับ
เราสร้างน้ำเม็ดเว้นนั่น
ก็พักผ่อนกันนะครับพักผ่อน
แล้วว่าเอาเงินเพิ่ม
ก็อัปเดต
เพิ่มแม่เบน
ล่าสุดประมาณนี้นะครับผม
มานี่เด้อถามแม่เบน แม่เบนก็ไป อัน L สองอันแล้วก็ XL สองโตเป็นสี่โต